สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในช่วง SoundDD
On Tour ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมกับพี่เทพพามา on tour ข้างนอกอีกแล้ว
ครับ
บรรยากาศดีๆนะ
อือฮึ
แดดร่มลมตก
ครับ
แล้วเราอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย
ก็นู่นนะปลายสุดของบางขุนเทียนชายทะเลฮะ
ปลายสุดของบางขุนเทียน
อืม
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกัน
ก็พาทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศมาพักผ่อนฮะ
นะมาชมบรรยากาศริมทะเลทานอาหารอร่อยๆ
ครับ
แล้วก็เคล้าดนตรีเพราะๆ
ใช่ครับ
เอ๊ะที่บอกว่าอาหารอร่อยๆนี่คือเราอยู่ที่ไหนฮะ
อันนี้นะฮะขอแนะนำนะครับอ้วนทรงไทยครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือร้านอ้วนทรงไทยตรงนี้ก็จะมีนี่เป็นอาคารที่ยื่นเข้าไปในทะเลนะ
ครับ
บรรยากาศแบบเหมือนมีป่าชายเลนนะ
อ่าฮะ
บรรยากาศดีเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ท่านผู้ชมครับแน่นอนว่ากองทัพจะต้องเดินด้วยท้องครับ
ครับ
และนี่ฮะก็คืออาหารของร้าน
อ้วนทรงไทยครับ
นะ ท่านผู้ชมครับแน่นอนครับว่าอาหารอร่อยๆเนี่ยมันต้องควบคู่กับอะไรพี่
ก็ต้องคู่กับเสียงดนตรีนะที่ไพเราะครับ
แน่นอนเลยฮะวันนี้ที่เราสองคนมาที่ร้านอ้วนทรงไทยท่านผู้ชมนอกจากจะพาท่านผู้ชมไปทานอาหารอร่อยๆนะดูวิวบรรยากาศดีๆนะ
อืม
พี่อ้วนบอกว่าวันนี้มองหาแอมคาราโอเกะ
ครับผม
นะฮะมา ร้องเพลงนะฮะ
อ่า
เนี่ยที่เราอยู่นั้นเนี้ยเป็นห้องรับรองพิเศษของเจ้าของร้านครับ
ห้อง VIP นะครับ
ของคุณอ้วนนะฮะ
ครับผม
ไม่รอช้าเดี๋ยวขออนุญาตร้องเพลงนะฮะให้คุณอ้วนแล้วก็ท่านผู้ชมได้ฟังไปพร้อมๆกัน
เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาดบุพเพสันนิวาสที่ประสานความรักพิรม คู่ใครคู่เขารักจึงคอยเฝ้าชม คอยพิรม เรื่อยมา ขอบน้ำควางหน้าขอบฟ้าควางกันบุพเพยังสรรประสบ ให้ได้สบพบรักกันได้ ห่างกันแค่ไหนเขาสูงบังกันไว้รักยังได้ บูชา ความรักศักดิ์ศรี รักไม่มีพรมแดน รักไม่มีศาสนา แม้นใครบุญญา ได้คลองกันนา พรหมลิขิตพาชื่นใจ
โอ้โห ร้องเพลงนี่เสียงไม่ตกเลยนะพี่
ก็แบบว่าเครื่องเสียงเขาดีนะฮะ
แหม
ช่วยได้เยอะเลย
โฆษณาเก่งนะเราเนี่ย
เครื่องเสียงดีนะฮะช่วยได้เยอะเราร้องเบาๆเสียงก็ออกมานะฮะ
อีกสักเพลงหนึ่ง
อีกสักเพลงหนึ่งนะครับ
วันนี้พี่เทพบอกว่าให้แยกกันร้อง
ครับผม
จริงๆเนี่ยผมจะแบบผมไม่ค่อยกล้าร้องผมมักจะร้องตามพี่เทพท่านผู้ชมแต่พี่เทพบอกว่าให้ร้องคนละเพลงเลย
ใช่ครับ
นะ มีสไตล์พี่เทพร้องลูกกรุงผมก็ออกร้องแนวแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนิดหนึ่ง
ใช่ ครับผม
นะฮะอ้าวเชิญครับ
จะได้มีความหลากหลายนะฮะ
ลองฟังดูนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปกันเลยครับ
เกิดเป็นคนจนต้องทนเหงาใจ อย่างนี้ รักเพียงข้ามปีก็มีอันลม สลาย ไม่นึก ไม่ฝัน ว่ามันรวดเร็วง่ายได้ มันยากที่ต้องทำใจ ส่งเธอไปตามหาความฝันเคยวาดหวัง2 เดือนแล้วยังไม่เคยมีข่าวเงียบหาย เจอเธออีกครั้ง บนหนังสือพิมพ์เล่มใหญ่ ได้เป็นดาราดังฝัน นางลืม เจ้าลืมฝั่งคลอง เจ้าลืมทุ่งทองเคยได้คลองความ รักร่วมกัน นางลอย เจ้าลอยจากกัน เป็นชาวสวรรค์ ไม่หันมามองชาวดิน ต้องบอกว่ายกความดีความชอบให้เจ้าแอมคาราโอเกะตัวใหม่ฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมเคยฟังเราสองคนร้องเพลงนะฮะอันนี้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตัดสินพร้อมกับพี่อ้วนนะฮะ
ครับผมครับ
ว่า เจ้าเสียงแอมตัวใหม่เนี่ยเป็นที่ถูกอกถูกใจท่านผู้ชมกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวขยับไปดูด้านหน้าเครื่องสักเล็กน้อย
อ่ะเชิญเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเอฟเฟกต์ก่อนนะ
อ้าวโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจะฟังยาก
มันบรรยากาศเหมือนไอ้เนี่ยนะแบบเหมือนเป็นโฆษกเพลงลูกทุ่งไงไม่รู้
<laughs>
โอเคประมาณนี้พอ
อันนี้ลดเอฟเฟกต์ลงละ
นะครับ
โอ้นี่ก็สามารถปรับเพิ่มลดเอฟเฟกต์ได้โดยง่ายนะ
ก็นะครับใช้การ touch เลย
นี่ท่านผู้ชมฮะนี่เลยวันนี้ฮะขออนุญาต
มันสะดวก
present ครับผมกับพี่เทพนะครับหยิบ product ใหม่ล่าสุดมาจาก
ครับ
SOUNDVISION ครับ
ครับผม
บอกว่ามาสดๆร้อนๆเลยเนี่ยแบบลงเครื่องมาเลย
แกะกล่อง
โอ้ทดสอบเลยคุณตาลบอกได้เลยครับแล้วเราก็มาร้องคาราโอเกะกันเลย
ครับ ครับ
นี่คือแอมคาราโอเกะครับ SOUNDVISION ในรุ่นอะไรครับ
DKA 500 แล้วก็ 900 ครับ
อ๋อเป็น DKA Series
ถูกต้องครับ
ย่อมาจากดิจิตอล
คาราโอเกะ Amplifier
คาราโอเกะ Amplifier นะท่านผู้ชมฮะ
ครับผม
นี่คือแอมคาราโอเกะนะฮะแบบดิจิตอล2รุ่น
ครับ
อันนี้รุ่น500สังเกตตรงนี้
ใช่ฮะ
และรุ่น900ตัวเลขที่บ่งบอกถึงอะไรครับ
ก็กำลังวัตต์นะฮะท่านผู้ชม
โอ้โหท่านผู้ชมครับแอมคาราโอเกะที่มีวัตต์ถึง500วัตต์แล้วก็900 วัตต์
นะ 500แล้วก็ 900 ใช่ครับ
นั่นแปลว่าเอานี่คุยเรื่องวัตต์ก่อนนะเอามาขับลำโพงแบบ passive เนี่ย โอ้สบายสบายนะขนาด15 นิ้วคู่หนึ่งเนี่ยขับได้สบายเลยนะ
ใช่ สบายฮะเราทดสอบแล้ว
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ
ครับ
นี่แล้ววันนี้เราเอาลำโพงมานะฮะเป็นในส่วนของ BOSE 301
แน่นอนตัวนี้เป็นคาราโอเกะเนี่ยใครก็รู้จักดี
ขวัญใจมหาชนนะฮะเราก็เลยหยิบยกมาทดสอบท่านผู้ชม
ใช่ครับ ครับ
เรามีคลิปที่เคยทำแล้วประสบความสำเร็จนะท่านผู้ชมให้การตอบรับเป็นอย่างดีในส่วนของ
อือฮึ ครับผม
เพราะทะลุหน้ากาก
ใช่ถูกต้องฮะ
นะอันนั้นเป็นแอมของ Behringer
ครับผม
นะฮะแล้วจับคู่กับ301วันนี้นี่เราลอง test กันอีกครั้งหนึ่งนี่เอาเป็นบรรทัดฐานนะ
อ่า เอา SOUNDVISION กับ
ท่านผู้ชม
Bose
แน่นอนเลยนะท่านผู้ชมครับนี่คือ DKA Series ในส่วนของสเปคสักนิดนึงความพิเศษที่อยากจะ
ครับ
present แนะนำท่านผู้ชมได้ชมนี่คืออะไรฮะ
นะครับนอกจากว่ากำลังวัตต์ที่จัดเต็มแล้วทั้ง2รุ่นนะครับ
ครับ
คุณภาพเสียงต้องบอกว่าระดับพรีเมียมทีเดียว
โอเคเลยฮะ
นะครับ
ท่านผู้ชมครับ DKA Series ตัวนี้นะฮะแน่นอนครับเรียนเชิญจริงๆอยากให้มาสัมผัสทดสอบด้วยตัวเองจริงพูดก่อนเลยก่อนจบคลิปเลย
ใกล้ปีใหม่แล้วต้องจัดแล้ว
ถูกต้องนะผู้ชม จัดงานรื่นเริงนะ
อือฮึ
ร้องเพลงคาราโอเกะร่วมกันในครอบครัว
สังเกตนะฮะ ผมชอบตรงเนี้ยคือความเรียบง่ายในการดีไซน์นี่มันไม่มีปุ่มอะไรเกะกะมาให้รกสายตาตรงนี้เลย
ยุ่งยากนะ โอ้แล้วเป็นหน้าจอหน้า LED ขนาดใหญ่นะ
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือพี่เทพพูดไปตัวนี้คือจอแบบทัชสกรีนท่านผู้ชมครับ ใช้งานง่ายด้วย
เราจะเลือกโหมดอะไรเพิ่มไมค์เพิ่มเสียงเพลง
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้พี่เทพพาดูนะว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันที่อยู่บนหน้าจอของเขาเนี่ยใช้งานง่าย
ได้สิ
และมีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้างเชิญครับ
ทั้ง 500 แล้วก็ 900 ครับ มีด้วยกัน 6 ไอคอนครับท่านผู้ชมนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีสัญลักษณ์ที่แบบชัดเจนมาก
มองเห็นง่ายนะ
มองเห็นง่าย นะครับ ให้เรากดเลือกนะครับ ได้ง่ายด้วยนะครับเอาลองดูนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็น Source Input ครับ
อ๋อมีซอสอะไรบ้างซอสพริกซอสมะเขือเทศ
ไม่ใช่ฮะ Source Select ครับนำสัญญาณเสียงต่างๆเนี่ยเข้ามาได้
โอเค Input แบบ HDMI ทั้งหมด 3 Input
3 Input
แล้วก็ 1 Output แบบ ARC แล้วก็ยังมี Input หลากหลายแบบท่านผู้ชมเนี่ย Optical นี่สัญญาณดิจิตอล in Bluetooth และ
ดิจิตอล
MP3 ท่านผู้ชมครับ Bluetooth ตรงนี้เป็น Bluetooth เวอร์ชันอะไรนะ
5.0 ครับผม
5.0 เป็น Bluetooth เวอร์ชันใหม่ล่าสุด
ประหยัดไฟนะ 5.0 เอาไม่ใช่เหรออ๋อ
ไม่ใช่เบอร์ 5 แหมอันนั้นสัญลักษณ์ประหยัดไฟ
โอเคครับ อ๋อ
เล่นกันเข้าไปทีนี้นะท่านผู้ชมครับบลูทูธเวอร์ชัน5
โอเคครับ
ก็จะได้ในเรื่องของระยะสัญญาณที่ไกลขึ้นคุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้น
มีความเสถียร
นี่เขาก็อัปเดตมาเป็นฟังก์ชันใหม่ๆนะฮะโอเคนี่คือในส่วนของ
ครับ
Source Input ไปกัน คร่าวๆต่อไปครับพี่
Source Input นะครับ ตัวที่2นะครับ ตรงนี้เลยแถวบนนะครับ ถัดมากดเบาๆเท่านั้นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ DSP ที่เขาให้มานะครับ ถึง 8 DSP
DSP ย่อมาจาก Digital Signal Processor ครับ ตรงนี้นะท่านผู้ชมฮะทาง SOUNDVISION บอกว่าจะมี preset ที่เขาทำขึ้นมาเอาไว้สำหรับลำโพงหลากหลายค่ายดัง
จับแมทกัน
ใช่นะฮะ จะมี preset การทำ preset DSP เนี่ยเป็นเหมือนการทำ EQ การปรับแต่งเสียงให้เหมาะกับลำโพงนั้นๆฮะ
นั้นๆ
อย่างเช่นเนี่ยตัวนี้ BOSE 301 นะ SOUNDVISION เขาก็บอกว่าเขาจะทำเอาไว้1 preset
แล้วมีอะไรอีกฮะ
สำหรับใช้กับ BOSE 301 เลย ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบรนด์ที่
ครับ
SOUNDVISION เขาทำ preset ไว้ให้
โอ
ยกตัวอย่างเช่นลำโพงของ
้
JBL นะฮะลำโพงของ
อ่าฮะ
Wharfedale นะฮะ
บัฟเฟเดล
หรือจะมี DSP สำหรับลำโพงของ SOUNDVISION เองด้วย เขาบอกว่า coming soon
ครับ coming soon เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ท่านผู้ชมฮะลำโพงสำหรับนี่แอมคาราโอเกะตัวนี้โดยเฉพาะ
แมทกันแน่นอน
และแน่นอน DSP มีถึง 8 DSP ท่านผู้ชมฮะทาง
ครับ
SOUNDVISION เขาบอกไว้ว่าที่ผมทราบข้อมูลมาเขาบอกว่าสามารถที่จะนำลำโพงเนี่ยไปคุยกับทีมงานได้ อันนี้แบบว่า special นะพิเศษนะ บอกว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมซื้อแอมไปปั๊บเนี่ยแล้วมีลำโพงยี่ห้อในรุ่นใดอยู่แล้ว สามารถสอบถามเพิ่มเติมกับทีมงานได้ว่า
ครับ
เขามีการทำ DSP หรือเป็น preset ของลำโพงยี่ห้อนั้นรุ่นนั้นไว้หรือยัง
อ๋อ ก็ดีสิ ให้มันแมทกันนะเนาะ
ถูกต้องเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะส่วนสำคัญต่อมาเลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของแอมคาราโอเกะเลยก็คือการ
ครับ ยังไงฮะ
balance เสียง 3 ส่วนไงพี่ นะฮะนี่เลย Music
Music Mic
Mic Effect
Effect
สามส่วนต้อง balance กัน
ครับ
นะครับ ปรับเสียงเพลง เสียงร้อง เสียงเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์
นะฮะท่านผู้ชมกดเข้าไปดูจะเห็นนี่นะฮะ
ก็มีลบบวกนะครับลบ่เพิ่มเสียง
ใช ใช้ง่ายมากนะฮะ ไหนลองเพิ่มเอฟเฟกต์ดูหน่อย
อ่ะลองเพิ่มนะฮะ
เพิ่มกดค้างก็ได้ท่านผู้ชมนะ
ชิค
สวัสดีครับ
วง
เสียงเอฟเฟกต์ก็จะมาฟุ้งขึ้นฉ่ำขึ้น
ใช่ฮะ
นะฮะเดี๋ยวกลับมาเสียงปกติก่อนนะฮะ แล้วท่านผู้ชมก็จะสามารถที่จะ balance ได้ระหว่างเสียงเพลงเสียงร้องแล้วก็เอฟเฟกต์
คือมันง่ายมาก
โอ้ง่ายจริงๆ
ไม่ต้องเป็น engineer ก็ทำได้
เดี๋ยวพาดูด้านหลังเครื่องสักนิดนึงไหม
อ่ะไปเลยฮะ
นี่ฮะ หันมาให้ดูด้านหลัง panel ของ DKA 500 ต้องบอกว่า 2 รุ่นเหมือนกันเลย
เหมือนกันนะฮะ
นะต่างกันที่กำลังขับนะ
ครับผม
นี่ก็จะเป็นในส่วนของปลั๊ก AC power
ใช่ครับ
จุดเชื่อมต่อลำโพง
ต่อลำโพงครับสองข้าง
นะ HDMI input output
ที่เรากล่าวไปนะฮะ
ในส่วนของช่องไมค์นี่สามารถ input ไมค์ได้ 2 ตัวแล้วก็ปรับ gain control ได้
ครับผม
นะครับ
อือฮึ
แล้วก็มี optical in ด้วยนะ นี่สัญญาณดิจิตอลเข้าไปได้เลย
ครับ
แล้วก็มี input ที่เป็น analog นะฮะ RCA นะ
แบบ RCA
พร้อม output
นะครับ ก็เอาออกไปบันทึกก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะไปต่อซับภายนอกก็ได้
ถูกต้องเลย แล้วสัญญาณภาพ HDMI เนี่ยรองรับสูงสุดถึง 4K
4K ชัดมาก
แน่นอนคมชัดนะ
ครับ
คุณภาพสีก็ 12 บิต
นี่ขยายตรงนี้นิดหนึ่งคุณตาลนะครับ HDMI ARC out นะครับคือยังไงฮะตัวนี้มันพิเศษยังไง
ครับผม ARC ก็ย่อมาจาก Audio Return Channel
อือฮึ
ถ้าผู้ชมเอาสัญญาณ out ตัวนี้ต่อขึ้นทีวีใช่ไหม
อ่า
ต่อขึ้นทีวี ทีนี้เราถ้าเกิดบางทีทีวีเราเป็นสมาร์ททีวี
อ่า
เราก็สามารถที่จะแบบเปิด YouTube บนทีวีนะ เปิด Spotify อะไรเงี้ย
เปิดคาราโอเกะ
เปิด Netflix ดูหนังฟังเพลง สัญญาณเสียงจากทีวีก็จะวิ่งเข้ามานี่เขาเรียกว่า Return Channel
คือ เส้นเดียวใช่ไหม
ถูกต้อง
เส้นเดียวเลยตรงนี้ไปเข้าทีวีสมาร์ททีวี
ถูกต้องนะฮะ พี่เทพ แล้ววันนี้เนี่ยเราใช้ไมค์เนี่ย เราใช้ไมค์ในทดสอบ
ไม่ไร้สาย
นี่ ของอะไรครับ
แบรนด์ SOUNDVISION ครับ
ในขณะที่ท่านผู้ชมกำลังฟังเราสองคนตอนนี้เราก็พูดผ่านไมค์ตัวนี้แหละ
ใช่
ในซีรีส์ SU890D ครับ เป็นไมค์สัญญาณดิจิตอลนะ แบบมือถือคู่
ครับ
และแน่นอนว่าตัวนี้นะฮะ เขาบอกว่าพร้อมแล้วสต็อกมีพร้อมจำหน่ายพร้อมส่งทั่วประเทศ
10,000 item ตอนนี้
โอ้โห ว่านะ เยอะเชียว
<laughs> ครับ
นะครับ อย่าลืมติดตามชมคลิป on tour ของเราในครั้งต่อไปว่าจะไปที่ไหนครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ